สาม
อ้าว
เพราะว่าเพราะว่าคลิปเมื่อกี้มันอันนี้กันไปเดี๋ยวมันนานเกินไป
อี พีห้าแล้วคุณทำอะไร
โอ้ยนานเกินไปคลิปถึง อี พี ห้ามันจะนานเกินไป
ดูวันใหม่เทอมดิ
อี พีสาม อี พี สุดท้ายแล้วกันสรุป อี พี สาม อี พี สุดท้ายเนาะ
อ้าวไหนบอกพี่เป็นจานหนึ่ง อี พี จบจบ
ใช่ก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ยแมวใครอะ
อุ้ย
ตอนนี้ทุกคน
คุโรมิด้วยคุโรมิแต่คอขาด
ไหนไหนคุโรมิ นายา
เดี๋ยวชอบคุโรมิมาก
ฮัลโหลแมวคอหักไปแล้ว
หรออ้าว
ทำยังไงให้น้องคอ
ทำไงให้น้องคอหัก
พาน้องไปอาบน้ำมันเหรอ
ฮะ
ฮะ
น้ำมันอาบน้ำได้ด้วย
หาน้อง มันอาบน้ำได้ด้วยเหรอ
เออ
เออทุกคนอร่อยนะ
โอ้ อืมกินสดสด
คือแบบแป้งโคตรเยอะอะ
กินสด
แป้งเยอะมากแป้งแป้งสดสดเลยค่ะ
นี่ถือว่า
อันนี้คือทำอะไรเนี่ย
พี่น้ำ
มือมันดีนะ
นี่ทำอะไรเนี่ยนี่ทำอะไรเนี่ย
ปาน
ว่ามือมันดีอะไรยัง
พี่ปั่น
ทำอะไรเนี่ยทำพัดลม
เจ้ามันเหมือนแบบ
พี่น้ำปั่นแกล้งหนูอีกแล้ว
<laughs> เอา เอา
หนูกินไม่ได้เลยอะ
เอา
มันเหมือนกินไม่ได้แต่มันอร่อยมาก
ใช่
ใช่แต่อร่อยนะ
เฮ้ยขวัญก็บอกอร่อย
โอ้โห
ใช่
ของหวาน
เออใช่
ขาอะไรเนี่ยนึกว่านึก
ขามือต่างดาว
ขาครุ
โอ้
ขาโอ้
ต่างดาว
โอ้โหขาคุ
น้องหนูบอกว่ามันอร่อยขาก็กินขาก็บอกอร่อย
อ้าวของขวัญอันนี้ของขวัญแกงโอปอแล้วล่าสุด
ว้า
พี่ขวัญ
ของขวัญ
ไว้
นี่เนี่ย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 
เริ่มเละแล้ว
อร่อยมากพี่น้อง
สภาพสภาพผม ก็เละพอๆกันแล้วครับ
เรียบร้อย อันนี้คืออะไรวะ
เละเฉพาะขาเนี่ย
ไม่รู้
ก้อนอะไรวะของใคร
ของใน
ก้อนเล็กๆอันนี้เหรอ
อืมแต่มันเหมือนแบบ
มาเดี๋ยวทำให้
สวัสดแป้ง
เดี๋ยวเช็ดขาก่อน
ใช่แล้วเอามา
ของขวัญของขวัญไปคุกหิมะเป็นเอลซ่าแล้วล่าสุด
ใช่ถาดนี้ อะไรนะ
โอ้แป๊บนึงนะ
คุณมาทำเป็นเพื่อนผมเลย แล้วไง
อืมหนักกว่าเดิมหนักหนัก
คุณมาทำเป็น นี่ไง
เลย
ได้ เราเป็นเพื่อนแล้ว
นี่แหละนี่
เมื่อกี้
บ้านหนึ่งด้วย
เมื่อกี้คุณคุณวางคุณคุณแอบแอบเอาแป้งใส่โทรศัพท์ผมแล้วเนี่ยเมื่อกี้แป้งโดนโทรศัพท์ผมด้วย
ไข่
ไม่รู้
โอ้ยแป้งฟิวโอ้ my god
ไม่ไม่ไม่รู้โอ้แป้งปิวแป้งปิวท่านผู้ชมโอ้ย
เฮ้ยคุณทำอะไรเนี่ย
เล่นแป้งค่ะแป้ง
โฟกัสเอาด้วยเหรอโฟกัสเอากับเขาด้วยเนี่ย
แป้งเขาเราต้องสู้ชีวิต
ฮะ
แป้งเขา เอาเราจัดการพี่เถอะพี่อ่านกัน
อะไร สไลด์ลื่น สไลด์ลื่นตุดเปื้อนแล้วนะ
คนเดียวที่ไม่มีคนคนที่ไม่ขาขาวกับเราอ่ะเรากลัว
อุ้ยแต่ยืด
ขอแป้งหน่อยนะฝั่งนู้น ว่าของเธออ่ะมันมันมัน โอ้วันใหม่วันใหม่
โห
โอ้ พี่น้ำมันเปียกแล้วโว้
อ้าวอ้าวแล้วไง
โดนนะโดนก้อนนี้เต็มๆเลยนะ
ขอหน่อยจ้ะ
ตอกสดๆจ้า
ฮัลโหลอยากกินอ่ะ
อากระดิก อากระดากระดิกระโดกระดาอ้ายิงบริง
โอ้น้องจะเอายัดปากเลย
กระดากระดิกระดาเฮอ้ามบิงโดบิงโดงงงงตมโก
เอาขาเราจะหาแป้งเด็ก
มันไม่ใช่แป้งมันคือแป้งกินได้นะ
แป้งกินได้
ได้ ขอจะไปพูด
แล้วโฟโฟกัสเอาไปทาตัวทำไมอ่ะ
ไง
โฟกัส <laughs> โฟกัสเอาไปทาตัวเฉยเลย เอาไปทาตัวจะเป็นชุบชุบแป้งทอดเหรอ
ทำไมมันทำไม่
โฟกัสอยากเป็นกุ้งชุบแป้งทอดไปแล้วล่าสุด
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นโฟกัสบอกเป็นกุ้งเต้น
แป้งอยู่นะ
หรือว่าเป็นกุ้งชุบแป้งทอดน่าจะเหมาะเป็นกุ้งชุบแป้งทอดนะเพราะตัวอบอ้วนดี สมบูรณ์มากเลย
กินนะ
เหมาะเป็นกุ้งชุบ
แต่แป้งนี้มันดีนะ
หนักกว่าเดิม
หนักกว่าเดิมอีกแป้งข้าวโพดสาลีนะ
หนักกว่าเดิม
อร่อย
ขาวไหมนะนั่นไปล้างก่อนไหมนะปัน
ไม่เป็นไร
เช็ดก่อนไหมโอ้โห สภาพของขวัญคือ
นี่ไงเลย โอ้ย
โอ้ยอ่า เดี๋ยวนะวันใหม่แป๊บนึงนะตรงหน้าวันใหม่นั่นใช่ไหมนะ
ใช่ โอเค เอาแป้งสักเยอะเลย เราขอเอาแป้งสักเยอะสักหน่อย
หน้าวันใหม่โดนโดนแป้งไปด้วยโอ้โหอบอบ เป็นชนเผ่าอาลีบาบาสบกอะไรเป็นกระตุ้ยอะ
อะไรนะอาลีบาวา
อาลีบาบาสบกอะไรเป็นกระตุ้ย
โคตรอร่อยอ่ะทุกคน
อร่อยมากเลย
ถ้าทุกคน
นาทีแล้วพี่
ทุกคนไปดูคลิปต่อ
พี่กี่นาทีแล้ว
สี่นาทีแล้วมันจะทันไหมอ่ะ
ทำได้แล้ว ทุกคนบ๊ายบายทำได้แล้วเว้ย
ห้ามห้ามเกินกี่ ห้ามเกินกี่ bye bye ห้ามเกินกี่นาทีนะลืมห้ายังไม่ห้ายังไม่ห้าโอเคทุกคน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปดูต่อได้ที่ช่องใครดีอ่ะ
ดูหนูสักก่อน
ทำต่อที่ช่องใครเดียวปะ
สองคนเลย
โอเค
พ่อ
บาย